แพท ณปภา ปัดเรื่องเยอะเหตุรับงานน้อย ไม่เครียดดราม่าเพราะไม่กระทบลูก รายการกินลี่ยูลี สัปดาห์นี้หนุ่ม ลี ฐานัทพามาพบกับตัวมัมเจ้าถิ่นย่านเจริญนคร แพท ณปภา คุณแม่สุดแซ่บผู้ไม่เคยแผ่วจากกระแสโซเชียล พาไปชิมก๋วยเตี๋ยวเรือร้านเด็ดที่แม่แพท confirm ความอร่อย และพาไปมูที่ศาลเจ้า กวนลือ ที่โด่งดังเรื่องขอพรเกี่ยวกับการขายที่ดิน พร้อมอัปเดตเรื่องความรักกับแฟนหนุ่มรุ่นน้องและย้อนเล่าเหตุการณ์ดราม่า เผยไม่ได้เครียดเพราะไม่กระทบลูก นอกจากนี้ยังแจ้งสาเหตุที่รับงานละครน้อย มีเงื่อนไขในการทำงานเยอะ เพราะมีลูกทำให้ชีวิตเปลี่ยนละครรับปีละเรื่องถึงสองเรื่อง คือจริงๆอยากรับเยอะกว่านี้ แต่เงื่อนไขตัวเองเยอะ ต้องขอโทษผู้จัดเลย แบบไม่ได้เรื่องใหญ่นะหนึ่งเพราะเรามีลูก พอมีลูกชีวิตเราเปลี่ยน แล้ว เวลารับละครชีวิตเราต้องไปทิ้งอยู่ในกองละคร ตั้งแต่เจ็ดโมงถึงสี่นาฬิกาทุ่ม ตัวเล็กก็วิ่งเล่นอยู่แต่ในกองละคร ชีวิตเปลี่ยนตรงที่ว่าหนึ่งจะทำยังไงให้มีเวลากับเขาสองเขางอนกับเราที่เลิกสี่นาฬิกาทุ่ม เขาก็นอนสี่นาฬิกาทุ่มเกือบห้านาฬิกาทุ่มวัยเด็กเขาจะหายเลย เราก็เลยจะมีเงื่อนไขว่าขอไปกอง สิบเอ็ดจุดสามศูนย์ นะคะ หนูขอเลิกสามนาฬิกาทุ่มนะคะ เพราะเวลาถึงบ้านสี่นาฬิกาทุ่มมันจะเป็นเวลาที่นอนแล้วกำลังดีสำหรับลูกด้วย พอเงื่อนไขค่อนข้างเยอะเราก็เข้าใจผู้จัดนะ ก็เลยบอกว่าแล้วแต่ถ้าคิดว่าเราเหมาะกับตรงนี้จริงๆแล้วต้องมีเราจ้างได้ แต่ถ้ารู้สึกว่าไม่มีไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเลยจริงๆค่ะ เราจะนอนแปดชั่วโมงจะเป็นคนเป๊ะนอนสามนาฬิกาทุ่มครึ่งทุกวัน ตื่นหกนาฬิกาโมงเช้าต้องนับได้แปดชั่วโมงนั่นคือสาเหตุว่าเดี๋ยวนี้จะไม่ค่อยรับละคร ทุกวันต้องอยู่กับลูกหกปีที่ผ่านมาคือตัดทุกอย่างให้เขาทั้งหมดแฟนคนปัจจุบันอายุห่างกันสิบสี่ปี เขาจะเข้ากับคนง่ายไม่ถือตัวคบกะนมอายประมาณปีหนึ่งแล้ว เขา support เราเยอะมาก ไม่ใช่แค่เราทั้งบ้าน เรื่องที่ดราม่าคือเราไปออกรายการสั้นนี้ก็สนิทกันเหมือนคุยกับเพื่อน เราก็เล่าในรายการว่ากราบเท้าเราทุกคืนก่อนนอน เรื่องจริงไม่ได้คอนเทนต์คนพยายามดราม่าว่าไม่ให้เกียรติ เราแชร์ว่าหาให้ได้แบบนี้สิ ก่อนจะมาดราม่าว่าไม่ให้เกียรติผู้ชาย แต่เรามองว่าสิ่งที่เขาทำเขาให้เกียรติเรา ในชีวิตที่ผ่านมาคนนี้คือให้เกียรติเราสุดๆ อย่าลืมว่าเขาไม่ได้แก่กว่า เอ ราแก่กว่าสิบสี่ปี เขาแทบเป็นลูกเราได้ และเราสามารถเป็นญาติผู้ใหญ่เขาได้ เขามาขอร้องว่าขอไหว้ทำความเคารพเพราะเขาไปดูดวงมา เขาเป็นมังกร เราเป็นเสือ สัตว์ใหญ่ทั้งคู่ไม่ได้จะข่มกัน มังกรกับเสือเดี๋ยวเสือจะรอดนะ ฟาดฟันกัน เพราะมีผลกับงานกับอะไร ก็เลยขอวิธีแก้กับหมอดู หมอดูเลยบอกว่าให้แพ้สูงกว่าเขา ทำความเคารพเรา เหมือนว่าให้เกียรติคนนี้มาก จากเสมอกัน เราจะได้ขึ้นมานิดหนึ่ง เขาก็เลยมาบอกกับเราว่าขอไหว้ทุกวันได้ไหม หลังๆชีวิตเขาน่าจะดีขึ้น เปลี่ยนเป็นกลับเลยแล้วกัน แล้วผลดีคือลูกชายเห็น ลูกชายมีคำถามเขาอธิบายได้ดีมาก ทุกวันนี้ลูกกราบเรา สิ่งที่เราพูดคือการจะแย่ชอบว่าเขาให้เกียรติ การหาผู้ชายให้เกียรติเราแบบนี้ในชีวิตมันไม่ง่ายทำไมต้องดราม่า ถามว่าเครียดไหมถ้าอันไหนไม่กระทบลูกเราไม่เครียด